สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชนหรือ CEA ร่วมกับกรุงเทพมหานคร หน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน สถาบันการศึกษาผู้ประกอบการ นักออกแบบ นักสร้างสรรค์ ชุมชน และภาคีเครือข่าย จากทั้งในและต่างประเทศ จัดพิธีเปิดเทศกาลงานออกแบบกรุงเทพ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือ Bangkok Design Week สองพันยี่สิบหก
หลักๆ ปีนี้โปรแกรมก็มีมากกว่า สามร้อยห้าสิบ โปรแกรมนะครับ แล้วก็มีสถานที่ที่เราเป็น partner กับเราร่วมจัดอยู่มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ venue นะครับ เพราะฉะนั้นด้วยเวลา สิบเอ็ด วันนี้นะครับ ก็ ก็จะเรียนเชิญทุกท่านว่า plan ดีๆ เพราะว่าที่ผมไปดูมาเบื้องต้นนะครับ จากโปรแกรมแล้วก็จากพันธมิตรที่ร่วมปีนี้นะครับ ถือว่าเข้มแข็งมากนะครับ แล้วก็มีหน่วยงานจากต่างประเทศนะครับ ทั้งเป็นเอกชนแล้วก็ภาครัฐเนี่ยเข้ามาร่วมกับทาง Bangkok Design Week ปีนี้ครับมากกว่า ยี่สิบ ประเทศ ก็เรียกว่าทั่วโลกเลยนะครับ ที่ให้ความสนใจกับงานเทศกาลครั้งนี้ แล้วก็เราพูดได้อย่างมั่นใจเลยครับว่า Bangkok Design Week เนี่ยเป็นงานเทศกาลงานออกแบบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนี้
ในนามของกรุงเทพมหานครในนามของเมืองก็คิดว่าจริงแล้ว Design Week เป็นงานที่สำคัญไม่ได้สำคัญแค่นักออกแบบนะครับ แต่ว่าสำคัญสำหรับเมืองในการสร้างโอกาสสร้างความเป็นไปได้ แล้วก็สร้างความหวังให้กับเมืองสำหรับผู้ที่มาร่วมงานนะครับ ถ้าท่านใดเห็นว่าพื้นที่ไหนย่านไหนกิจกรรมไหนที่น่าจะให้ต่อยอดต่อนะครับ อย่าหยุดเฉพาะ Design Week เนี่ยก็ให้แจ้งมาได้เลยนะครับ สิ่งที่นักออกแบบมาสร้างเนี่ยหมดภายในแค่ช่วงเวลา สิบเอ็ด วัน แต่ว่าให้ต่อยอดให้เมืองเราดีขึ้นในระยะยาวครับ
Bangkok Design Week สองพันยี่สิบหก เทศกาลงานออกแบบที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จัดขึ้นเป็นปีที่ เก้า ภายใต้แนวคิด Design เอส โอ เอส สัญญาณที่จะช่วยทำให้รอด โดยใช้การออกแบบเป็นเครื่องมือเพื่อค้นหาวิธีการใหม่ๆ ในการแก้ไขความท้าทายทุกมิติ ทางด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และคุณภาพชีวิต ตลอดจนมุ่งยกระดับงานออกแบบพร้อมสร้างโอกาสสำหรับคนทุกรุ่นทุกสาขา